สวัสดีทุกคนที่นี่คือช่องเอวาจะมาเมาส์ฉันชื่อเอวาถ้าหากจะพูดถึงซุปตาร์ซีรีส์ญี่ปุ่น ความคิดแรกของคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึง ทาคุยะ คิมุระ ตัวท็อปของซุปตาร์ซีรีส์ญี่ปุ่น แต่แท้จริงแล้วไม่ว่าจะยุคไหนที่ยืนหนึ่งจริงๆ เรื่องยอดคนดูซีรีส์ญี่ปุ่นก็คือ นักแสดงรุ่นใหญ่ท่านหนึ่ง ที่มักจะยิ้มกริ่มดูอบอุ่น วันนี้พวกเรามาพูดคุยเกี่ยวกับนักแสดงมากฝีมือ คนนี้ที่ถูกประเมินต่ำกว่าความเป็นจริง และถือเป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งที่มีบุคลิกมุ่งมั่น ทำอะไรด้วยความจริงจัง เขาก็คือ มาซาโตะ ซากากิ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม มาซาโตะ ซากาอิ ได้เกิดที่เมืองเคบะในประเทศญี่ปุ่น เป็นพี่ชายคนโตในบรรดาพี่น้องสามคน และเติบโตที่เมืองมิยาซากิบนเกาะคิวชู เขารักการอ่านตั้งแต่ยังเล็กๆ เมื่อโตขึ้นมีความฝันที่อยากจะเปิดร้านหนังสือ จนกระทั่งขึ้นมัธยมปลายได้เข้าร่วมชมรมการแสดง เขาจึงค่อยๆมีความสนใจในเรื่องการแสดง หลังจากที่ได้เข้าเรียนในมหาลัย มาซาโตะ ซากาอิ ก็ได้เข้าร่วมชมรมวิจัยงานแสดงของมหาวิทยาลัยวาเซดะ และได้กลายเป็นหนึ่งในดารานักแสดงในคณะละคร และถูกตั้งฉายาว่าเป็นองค์ชายแห่งคณะละครของมหาวิทยาลัยวาเซดะ ทุกครั้งที่ทำการแสดงก็สามารถดึงดูดให้มีแฟนคลับสาวๆมาติดตามเพิ่มขึ้นจำนวนมาก และแม้กระทั่งปากกาที่เขาใช้ ยังถูกรุ่นน้องเรียกว่าเป็นของติดตัวไอดอลนำไปขาย เมื่อได้เข้าสู่โลกแห่งการแสดง ก็ทำให้มาซาโตะ ซากาอิรู้สึกมีความสุขอย่างไม่เคยมีมาก่อน สุดท้ายแม้กระทั่งการเรียนเขาก็ยอมทิ้ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาตอนเรียนปีที่สามในมหาวิทยาลัย ซึ่งเขาไม่ได้ไปปรึกษากับครอบครัวก่อน ก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะลาออกมา เพื่อมาเป็นนักแสดงในสังกัดของบริษัท เดอะธนาบะเอเจนซี่ พฤติกรรมที่ดื้อรั้นเช่นนี้ทำให้ครอบครัวโกรธเขาเป็นอย่างมาก ถึงกับตัดขาดความสัมพันธ์ และหยุดให้เงินที่เป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเขา ถึงเรื่องราวจะกลายเป็นแบบนี้ก็ตาม มาซาโตะ ซากาอิ ก็ไม่ได้นำมาคิดให้เกิดความทุกข์ใจ ด้านหนึ่งก็ทำงานพาร์ทไทม์ อีกด้านหนึ่งก็หาโอกาสด้านงานแสดง เพียงแต่เส้นทางของการเป็นนักแสดงก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เขาเคยคิดเอาไว้ ชีวิตที่เป็นนักแสดงตัวประกอบแบบนี้ก็ได้ผ่านไป สิบ ปี เพื่อที่จะหาเลี้ยงชีวิตให้อยู่รอด ไม่ว่างานอะไรเขาก็ทำหมด ไม่ว่าจะเป็นนักพากย์ พนักงานย้ายบ้าน เคาน์เตอร์ร้านโดนัท พนักงานร้านสะดวกซื้อ แม้แต่ไปเป็นนายแบบนูดบางครั้งบางคราว เวลาที่ท้องหิวก็กินอาหารที่เหลือจากการขายของในร้าน และเพื่อที่จะได้รับสารอาหารเพิ่มเติมจากผัก บางครั้งเขาก็ไปเด็ดดอกเดนลิไลอันตามข้างทาง หลังจากนำไปลวกจนสุกก็จิ้มกับเครื่องปรุงรสแล้วก็เอามากิน ปี สองพันสี่ ละครไทกะ ละครอิงประวัติศาสตร์ของทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค เรื่อง ชินเซงุมิ ได้เปิดโอกาสให้นักแสดงมีเวทีที่จะแสดงศักยภาพด้านการแสดงในละครโทรทัศน์ ด้วยเหตุนี้จึงเลือกตัวมาซาโตะ ซากาอิ ให้มารับบทยามานามิ เคซุกะ ซึ่งนี่เป็นตัวละครที่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่ยืนหยัดเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง เดิมทียามานามิ เคซุกะ เป็นเพียงตัวประกอบของตัวประกอบอีกที แต่ด้วยการตีความของเขา คิดไม่ถึงเลยว่าพอแสดงออกมามีออร่าไม่แพ้ตัวละครนำ และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในตอนที่ สามสิบสาม เนื่องจาก ยามานามิ เคซุกะ ได้ฝ่าฝืนกฎหมายบังคับใช้ของชินเซงุมิ จึงต้องจบชีวิตด้วยการคว้านท้องตัวเอง เขาได้แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่กล้าหาญ รักษาจิตวิญญาณในวิถีทางซามูไรไว้ ทำให้ละครสามารถสร้างความประทับใจให้คนดูเป็นอย่างมาก คิดไม่ถึงเลยว่าหลังจากออกอากาศตอนนี้ สถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค ได้รับกระแสตอบรับอย่างคาดไม่ถึง ดังนั้นจึงมีการนำตอนนี้กลับมาฉายซ้ำในตอนปลายปีในปีเดียวกัน และละครนี้ได้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มาซาโตะ ซากาอิ กลายเป็นนักแสดงที่ผู้ชมในญี่ปุ่นเรียกชื่อกันติดปาก
危ないではないか。
ปี สองพันแปด เขาได้แสดงละครไทกะอีกเรื่องของสถานี เอ็น เอช เค เรื่อง อึสึอิเมะ ประกบคู่ อาโออิ มิยาซากิ ที่กำลังอยู่ในช่วงรุ่งๆในเวลานั้น โดยรับบทเป็นสามีในเรื่องชื่อโทกุงาวะ อิเดซาเดะ ซึ่งตามประวัติศาสตร์ได้ถูกเรียกว่าเป็นโชกุนที่ไร้ค่า เป็นตัวละครที่มีบทบาทเข้าถึงได้ยาก ซึ่งมาซาโตะ ซากาอิ ได้ถ่ายทอดตัวโทกุงาวะ อิเดซาเดะออกมาไม่เหมือนกับในหนังสือประวัติศาสตร์ที่ดูไร้ค่า พวกเราสามารถมองเห็นถึงความจำใจที่แอบซ่อนหลังรอยยิ้มของเขา แม้ว่าต้องอยู่ในความวุ่นวายอยู่ไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังคงรักษาท่วงท่าที่สง่างามเอาไว้ เนื่องด้วยกระแสอึสึอิเมะที่ล้นหลาม ประกอบกับญี่ปุ่นในเวลานั้นมีกระแสวัฒนธรรมคำเรียกผู้ชายกินพืชเกิดขึ้น มาซาโตะ ซากาอิ จึงเริ่มได้ถูกจับตามอง และได้รับบทบาทสำคัญในหลายๆเรื่องติดต่อกัน และฝีมือด้านการแสดงที่เพาะบ่มมาหลายปี ก็ค่อยๆได้รับการยอมรับ ในปีเดียวกันด้วยภาพยนตร์ Climber High After School The Two in Tracksuit ได้กวาดทั้งรางวัลเล็ก รางวัลใหญ่ของญี่ปุ่นได้หลายสิบรายการ ความสามารถได้ประจักษ์กับสายตาผู้คน ในที่สุดหลังจากเข้าวงการผ่านมาได้ สิบสี่ ปี ก็ได้มาเป็นพระเอกในรายการยอดนิยม Tale of the Unsure ในตอนย้อนหลังความทรงจำ Flashback
お前に明日は来ない。
ในปีที่สองเขาก็เลิกนิสัยสูบบุหรี่ที่ติดมาหลายปี และมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น แปด กิโลกรัม ในภาพยนตร์เรื่อง The Chef of South Polar เขาแสดงเป็นเชฟของทีมสำรวจขั้วโลกใต้ ที่ทำอาหารด้วยความใส่ใจเพื่อดูแลกลุ่มทีมสำรวจที่ต้องมาอยู่ห่างไกลอีกซีกโลก และด้วยบทบาทนำนี้ทำให้เขาคว้ารางวัลนักแสดงนำของทั้งเทศกาลภาพยนตร์โยโกฮาม่าและภาพยนตร์โทรทัศน์ของประเทศญี่ปุ่น และปี สองพันสิบ ในเรื่องโจ๊กเกอร์ยูริซาเรซาเรียวสุสเคน เขาได้ลบภาพลักษณ์ที่มีสีหน้ายิ้มแย้มของที่ผ่านมา โดยมารับบทตำรวจคนหนึ่งที่เบื้องหน้าสุภาพเรียบร้อย แต่พอลับตาคนกลับกลายเป็นคนพิพากษาเหล่าฆาตกรอย่างเลือดเย็น บทที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายประกอบกับคำพูดติดปาก พรุ่งนี้ของคุณจะไม่มา กลายเป็นประเด็นให้พูดถึงในวงกว้าง และเขาได้คว้ารางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยม ของ Television Drama Academy Award ในช่วงเวลานั้น มาซาโตะ ซากาอิ แทบจะกลายเป็นเครื่องจักรในการคว้ารางวัล ในส่วนผลงานต่อๆมา ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรืออะไรก็ตามแต่ จะเป็นบทนำหรือตัวประกอบ สำหรับเขาแล้วไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย การคว้ารางวัลก็แทบจะเหมือนการทานข้าว หรือเหมือนกับการดื่มน้ำอย่างสบายๆ และนอกเหนือจากงานแสดง เขาก็ยังทำงานเกี่ยวกับนิตยสารรายเดือนของทีวีนาวี แสดงให้เห็นถึงความสามารถด้านงานเขียน และเขาก็ได้สร้างชื่อเสียงในฐานะคอลัมนิสต์ ทำให้คนดูนั้นสามารถรู้ความเป็นมาเวลาที่จะเล่นบทบาทหนึ่งๆ ผ่านตัวอักษรของเขา
ご飯粒がついているよと顔近づけなんて妄想、全部妄想、私妄想不女子なる。
ในปี สองพันสิบสอง มาซาโตะ ซากาอิ มารับงานแสดงทางช่องฟูจิทีวี ในละครชุดเรื่อง ลิกันหายทนายบ้านหน้าเงิน พูดตามตรงแอดดูเรื่องนี้เพราะยูอิอารากิ แม้ยูอิอารากิจะน่ารักมากจริงๆ แต่พอดูไปเรื่อยๆ สายตาของแอดกลับถูกคุณลุงที่ไว้ทรงผมประหลาดดึงดูดไปแทน ช่างน่าแปลกใจยิ่งนักที่เรื่องราวละครเกี่ยวกับการว่าความเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องราวที่เข้มข้นตึงเครียด และฝ่ายถูกต้องก็ไม่ได้รับชัยชนะเสมอไป มาซาโตะ ซากาอิ แสดงเป็น โคมิคาโดะ เคนสึเกะ จบการศึกษาจากมหาลัยธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่ง เป็นทนายหน้าเงินและมีนิสัยแปลกๆ เขาเป็นทนายที่ไม่เคยว่าความแพ้ แต่ที่เหลือไม่มีอะไรดีสักอย่าง เพื่อว่าความชนะคดีเขายอมใช้วิธีการสกปรก และเขาก็รู้สึกว่ามันคือเรื่องปกติ การช่วยเหลือคนชั่วให้ชนะคดีช่างเป็นตัวละครที่น่ารังเกียจยิ่งนัก แต่ตัวละครที่น่ารังเกียจตัวนี้กลับทำให้ผู้ชมชื่นชอบแบบไม่รู้สาเหตุ อารมณ์และท่าทางที่ดูเวอร์เกินจริง บทพูดที่ทั้งยาวและเร็ว ดังการสาดกระสุนปืน แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ด้านการแสดงบทตลก ของมาซาโตะ ซากาอิ ที่ไม่เป็นรองตลกแนวหน้าของญี่ปุ่นเลย การแสดงอารมณ์ที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปมาตลอดทั้งเรื่องไม่มีใครมาเทียบได้เลย เอารูปอารมณ์ใดมาให้เขาเลียนแบบเขาก็ทำได้ทันที ทำให้ผู้ชมต่างหลงใหลในเสน่ห์ของโคมิคาโดะ เคนสึเกะ แต่ละครชุดเรื่องลีกัลไฮทนายบ้าหน้าเงิน ไม่ได้เป็นแค่ละครตลกตลกธรรมดาเท่านั้น ภายใต้ความตลกขบขันได้แฝงแง่คิด เหมือนการกดกริ่งนิรภัยเพื่อบอกเตือน ให้พวกเราอย่ามองโลกสวยเกินไป เพราะบนโลกใบนี้ผู้ชนะเท่านั้นที่เป็นคนถูกต้อง ปี สองพันสิบสาม มาซาโตะ ซากาอิ มีผลงานละครชุดเรื่องเฉือนคมนายธนาคาร ซึ่งได้เค้าโครงจากนวนิยายเรื่องเดียวกันของจันเคียวโด เรื่องราวของอันซาวะ นาโอกิ ที่ต้องเข้าทำงานในธนาคารซังเกียวจูโอ หลังจากธุรกิจของคุณพ่อล้มละลาย เขาต้องการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมความเห็นแก่ตัวของพนักงานในธนาคาร เมื่อได้ติดตามรับชมจะทราบว่า เนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ตึงเครียดและดูไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่ แต่ด้วยตัวนักแสดงทั้งหมด และเนื้อเรื่องที่เข้มข้นเร้าใจ ทำให้ผู้ชมติดกันงอมแงม ตัวละครที่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น บทพูดที่เชือดเฉือนกันอย่างรุนแรงเจ็บแสบ เมื่อออกฉายก็กลายเป็นประเด็นที่ทุกคนพูดถึง จนเรตติ้งการรับชมพุ่งกระฉูด เมื่อฉายจบซีซั่นที่หนึ่ง เรตติ้งในภูมิภาคคันไซพุ่งถึง สี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรตติ้งในภูมิภาคคันโตพุ่งถึง สี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นการทำลายสถิติของ ทาคุยะ คิมุระ ราชาซีรีส์ญี่ปุ่น ที่ทำไว้ในปี สองพัน จากเรื่อง Beautiful Life กลายเป็นแชมป์เรตติ้งสูงสุดตลอดกาลของละครชุดญี่ปุ่น อันซาวะ นาโอกิ ที่รับบทโดย มาซาโตะ ซากาอิ หัวหน้าแผนกสินเชื่อของธนาคารที่ต้องการชำระความแค้น การทำงานในธนาคารที่ต่างฝ่ายต่างต้องห้ำหั่นกัน บางเวลาเขาต้องอดทนต่อคำเสียดสีของผู้บังคับบัญชา บางเวลาก็ต้องแสดงความคิดเห็นเพื่อโต้แย้งอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะต้องแสดงสีหน้าท่าทางอารมณ์แบบไหน เขาก็แสดงออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้ผู้ชมมีอารมณ์ร่วมกับคันซาวะ นาโอกิ ในการวางแผนแก้แค้น ตอนที่เขาหน้านิ่มคิ้วขมวด แล้วตะโกนกับกล้องด้วยความโกรธว่า ฉันจะกัดฟันอดทน เพื่อจะเอาคืนเป็นสองเท่า เป็นบทพูดที่เป็นภาพจำของผู้ชม ใครๆที่ได้ดูต่างไม่มีทางลืมได้เลย จนได้รับรางวัลคำพูดยอดฮิตประจำปี สองพันสิบสาม ในปี สองพันสิบหก เป็นปีครบรอบ สี่ร้อย ปีของสงครามการล้อมโอซากะ ซึ่งเป็นสงครามภายในญี่ปุ่นครั้งสุดท้าย สถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค ได้ฉายละครไทกะเรื่องที่ ห้าสิบห้า มีชื่อเรื่องว่า ซานาดามารุ กำกับโดยผู้กำกับชื่อดังโคกิเมทานี และดึงตัวมาซาโตะ ซากากิมาร่วมงาน เพื่อกู้กระแสหนังไทกะให้กลับมามีเรตติ้งการรับชมที่ดีอีกครั้ง ซานาดามารุเป็นเรื่องราวของซานาดะ ยุกิมุระ ซามูไรชาวญี่ปุ่นในยุคเซ็งโงกุ ได้รับฉายาว่าวีรบุรุษผู้มาปรากฏในทุกหนึ่งร้อยปี และเรื่องราวของตระกูลซานาดะที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด มาซาโตะ ซากากิ ที่มีอายุ สี่สิบสาม ปี รับบทในขณะที่ตัวเองยังอายุน้อยจนแก่ ตั้งแต่เป็นเด็กหนุ่มที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม จนเป็นผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์แก่กล้า เขาใช้ทักษะการแสดงที่บ่มเพาะมาจนสุกงอม มาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตซามูไรผู้กล้าหาญ ซานาดามารุยังเสริมเรื่องราวตลกขบขันมากมาย ตลอดจนเรื่องราวอื่นๆที่ไม่ได้มีบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์เข้ามาด้วย แม้จะถูกนักประวัติศาสตร์ตำหนิว่าเป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์ แต่ด้วยความนิยมในตัวของมาซาโตะ ซากากิ ทำให้เรตติ้งการรับชมในช่วงหนึ่งสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายมีเรตติ้งเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเรตติ้งการรับชมที่สูงที่สุดในรอบหลายปี เป็นความภาคภูมิใจของละครไทกะของสถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค ที่กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง
この借りは必ず返します。
日曜劇場半沢直樹。
ในปี สองพันยี่สิบ ทั่วโลกตกอยู่ในภาวะซบเซาจากผลกระทบของสถานการณ์โควิด มาซาโตะ ซากากิ กลับมาพร้อมกับภาคต่อของละครชุดที่เป็นผลงานสร้างชื่อของเขา นั่นคือเรื่องเฉือนคมนายธนาคาร แม้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด จนการถ่ายทำต้องล่าช้าออกไป แต่การได้นักแสดงชุดเดิมกลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง ก็ได้สร้างสถิติเป็นแชมป์เรตติ้งการรับชมสูงสุดของละครชุดญี่ปุ่นในยุคเรวะ สองพันสิบเก้า และยุคเฮเซ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง สองพันสิบเก้า ด้วยกันทั้งสองยุคสมัย การแข่งขันต่อสู้กันในที่ทำงานอันคุ้นเคย การโต้คารมกันอย่างดุเดือด การกัดฟันอดทนเพื่อที่จะเอาคืนเท่าตัวของอันซาวะ นาโอกิ เป็นสิ่งที่พวกเรารอคอยมา เจ็ด ปี ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เอาคืนเท่าตัว การต่อสู้เชือดเฉือน ใส่อารมณ์กันอย่างดุเดือดทุกรูปแบบ เป็นการเอาคืนมากกว่าเดิมเกินร้อยเท่าซะด้วยซ้ำ ในเรื่องเฉือนคมนายธนาคารซีซั่นสอง เมื่อได้ฟังมาซาโตะ ซากากิ พูดบทพูดประโยคคลาสสิกของเรื่อง ทำให้แอดลืมความทุกข์ในปี สองพันยี่สิบ ไปชั่วขณะ พวกเราล้วนต่างตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอติดตามรับชม เรื่องราวของอันซาวะ นาโอกิ กับผู้จัดการโอดาวะ ว่าจะลงเอยอย่างไร รูปลักษณ์ภายนอกของมาซาโตะ ซากากิ แม้จะเป็นคนยิ้มแย้มตลอดเวลา แต่เขาเป็นดาราที่แสดงได้ทุกบทบาท และแสดงได้สมจริงทุกบทบาทอีกด้วย โดยเฉพาะบทบาทชายรักชาย เป็นบทที่เขาทำได้ดีมากๆ ราวกับว่านี่เป็นตัวตนของเขาจริงๆ มาซาโตะ ซากากิ เป็นนักแสดงที่มีผลงานมากมาย ยี่สิบ กว่าปีในวงการบันเทิง ผลงานการแสดงทั้งหมดมีมากกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง แอดคงเล่าได้ไม่หมดในคลิปเดียว นอกจากผลงานที่แอดได้กล่าวมาแล้ว แอดอยากจะแนะนำผลงานภาพยนตร์ของมาซาโตะ ซากากิอีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งเป็นเรื่องที่แอดชอบมากเป็นพิเศษ นั่นคือเรื่อง My Soul Has Got Depression เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ที่สามีป่วยเป็นโรคซึมเศร้า อาโออิ มิยาซากิ จากเรื่องเจ้าหญิงอัตสึ ได้มารับบทสามีภรรยาคู่กับมาซาโตะ ซากากิอีกครั้ง เรื่องราวที่เรียบง่ายกับจังหวะการเดินเรื่องที่ค่อยเป็นค่อยไป ทำให้ผู้ชมรู้สึกอบอุ่นและซาบซึ้ง อีกทั้งพระเอกกับนางเอกก็มีเคมีที่เข้ากันมากๆ แต่ด้วยชื่อเรื่องที่ตั้งมาขึ้นดูแปลกๆ ภาพยนตร์เรื่อง My Soul Has Got Depression จึงไม่ค่อยได้รับความนิยม แต่แอดอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆที่แต่งงานกันแล้วได้ไปดูกันจริงๆ แม้ว่าละครชุดเรื่องลิกันหายทนายบ้าหน้าเงิน กับเฉือนคมนายธนาคาร มาซาโตะ ซากาอิ จะแสดงออกมาได้ดีอย่างไร้ที่ติ แต่แอดก็ยังคงคิดว่ามาซาโตะ ซากาอิ ยังคงเหมาะสมกับบทบาทชายหนุ่มแสนอบอุ่นมากกว่าอยู่ดี ค่ะ สำหรับคลิปของวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบ มาซาโตะ ซากาอิ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ